เจด้าจิดารินลูกสาวของเก่งของจีน่ากับอดีตสามีเจเจตรินบทบาทของสาวออฟฟิศในบริษัทดังที่ลอสแอนเจลิส อเมริกา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถที่น่าจับตามองในวงการบันเทิงสำหรับเจด้าจิดารินลูกสาวสุดสวยของอดีตคู่รักคนดังจีน่า จิดาภาณลำเลียงและเจ เจตรินวัฒนศิลป์ที่นอกจากจะมีหน้าตาสวยสะดุดตาแล้วเธอ ยังมากด้วยความสามารถทั้งในด้านการเรียนและการทำงาน เจด้าเรียนจบระดับปริญญาตรีจาก University of California Los Angeles UCLA เมื่อปี 2563 ปัจจุบันในวัย 27 ปีเธอก้าวเข้าสู่วัยทำงานเต็มตัว ก่อนหน้านี้หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเธอจากบทบาทนางแบบพรีเซนเตอร์ รวมถึงการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ในสายความงามที่มีสไตล์การแต่งตัว และไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และเมื่อปี 2563 เจด้าได้โพสต์ภาพสุดประทับใจในชุดครุยกับพิธีรับปริญญาบัตร ที่จัดขึ้นอย่างเป็นทางการภายในหอประชุมของมหาวิทยาลัย โดยมีคุณแม่จีน่า คุณตาและสมาชิกในครอบครัวร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นเป็นภาพแห่งความภาคภูมิใจ เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข หลังจบการศึกษาเจด้าได้เริ่มต้นเส้นทางการทำงานปัจจุบันเธอทำงานอยู่ที่บริษัทชั้นนำในอเมริกา โดยลูกสาวออฟฟิศใส่แว่นของเจด้านั้นเรียกเสียงชื่นชมไม่น้อยด้วยความน่ารักและบุคลิกที่ดู strong แบบ working woman สุดๆ ไม่ว่าจะในฐานะนางแบบอินฟลูเอนเซอร์ หรือสาวออฟฟิศเจด้าก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอคือลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นอย่างแท้จริง